ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ มาต่อกันที่ part 4เลยครับ ก็คือ Hill Clim เอาก็ part 4แล้วคือผมก็ไม่ต้องทำ part เยอะหรอกเพราะเกมมัน กากนะเดี๋ยวก็หาเกมใหม่มาเรื่อยๆนะครับ โอเคก็ มาต่อที่ ด่าน ใหม่เลยก็คือด่าน Cave นะครับ ราคาอยู่ที่ 60,000 ครับ ส่วนรถ ก็คันใหม่เหมือนกันเป็นรถ พลัดป่ะพุทพลูอะไรไม่รู้ พลูนะครับ ก็คืออัพ นี่เลย ก็คืออัพให้เต็มก่อนนะ โอเคก็ อัพเต็มแล้วนะครับ นะก็ คือด่านเนี้ยเป็นด่านหิมะป่ะ เกือบไม่ชินด่านเลยเพิ่งเล่น เป็นครับแหลก โอ้โหแหลกมากเลย คือแบบมันแหลกกูเล่นไม่เป็นไอ้สัสนะ เหลือแค่ด่านเดียวแต่รถเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยว part ที่ 5เดี๋ยวมาต่อที่ F1 นะครับนะ คือแบบมันแหลกกูเล่นไม่เป็นไอ้สัสนะ โอ้ monster กูซื้อแล้ววัว นะครับ ก็มาอยู่ที่พูเลย คือแบบ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็คือมันชอบค้าง เดี๋ยวเห็นไหมเหรียญไม่เก็บด้วย เกือบสักกระเบือมากอะ เกือบทุกข์ใจนะครับเกือบ ไม่ได้อะแบบมันแหลกอะนะ โอเคครับเดี๋ยวผมปิดเสียงไว้เลย คือแบบมันดังแล้วแบบ มันค้าง นะ กลัวแล้วนะครับก็คือแหลกมากตอนนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ part 5 part ต่อไปครับคือเดี๋ยวผมรอปรับปรุงโทรศัพท์ก่อนนะครับก็โอเค ก็คือแบบมันแหลกนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับโอเคบาย